รื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันจันทร์ที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินกราฟการเงินของคุณพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้คุณจะได้รับอานิสงส์ผลบุญจากความภาคเพียรในอดีตเรื่องของการงานแม้ว่าดวงของคุณจะไม่มีใครอุปถัมภ์แต่คุณก็ไม่หวั่นเพราะลำพังแค่ความสามารถของคุณก็พาคุณไปถึงฝั่งฝันได้แล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักต้องระวังเรื่องอารมณ์กันบ้างเพราะบางทีเผลอใส่อารมณ์กับคนรักโดยไม่รู้ตัวส่วนคนโสดมีโอกาสได้คุยกับใครบางคนที่เป็นแค่คนคุยยังไม่ใช่คนรักสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินในช่วงนี้การเงินของคุณราบรื่นดีแม้ว่ามีเรื่องให้คุณใช้จ่ายบ้างแต่ก็ไม่ถึงขั้นกับกระเป๋าฉีกเรื่องของการงานความสำเร็จกำลังจะเข้ามาแบบเป็นแพ็กเกจแถมกำลังจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอีกไม่ช้าไม่นานแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักแม้ว่าจะมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายแต่ก็ไม่ทำให้รักของคุณมีปัญหาอย่างแน่นอนส่วนคนโสดยังโสดเพราะช่วงนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆการค้าขายรายได้โชคลาภเริ่มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่องของการงานความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยเพราะคุณช่วยเหลือตัวเองมาล้วนๆช่วงนี้ก็ต้องพยายามมากหน่อยแต่ผลลัพธ์ดีต่อใจอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์มั่นคงแม้ว่าจะไม่หวานเหมือนแรกๆที่คบกันก็ตามส่วนคนโสดแม้ว่าจะต้องรอต่อไปแต่ก็มีโอกาสได้เจอกับคนที่ใช่ในอนาคตแน่นอนสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามามากแต่รายจ่ายก็มากเช่นเดียวกันเรื่องของการงานแม้ว่าแต้มบุญของคุณเริ่มทำงานแล้วในตอนนี้อานิสงส์จากผลบุญที่คุณเคยทำไว้ในอดีตกำลังจะส่งผลดีในเรื่องของการงานในปัจจุบันเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์ดำเนินต่อไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอกับคนดีแต่อยู่ที่ว่าคุณจะจริงจังหรือเปล่าสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินทองถ้าช่วงที่ผ่านมาคุณเงินฝืดก็จะดีขึ้นในไม่ช้าเรื่องของการงานคุณจะกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในที่ทำงานหากคุณต้องไปเสนองานหรือแข่งขันกับใครก็มีโอกาสที่จะคว้าใจชนะกลับมาอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเป็นเบื้องหลังที่คอยผลักดันให้ชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้าส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักหลังจากที่โสดมานานแสนนานสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินโดยภาพรวมการเงินของคุณดีแต่ต้องระวังเรื่องการโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องของการงานเรื่องร้ายๆกำลังจะผ่านไปโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาแทนที่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักแม้ว่าจะเป็นเหมือนเพื่อนที่รักกันไปแล้วแต่ก็ยังดูแลกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดช่วงนี้โสดดีแล้ว เพราะถ้าโสดชีวิตจะไม่วุ่นวายมากสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน การเงินของคุณต้องห่างๆพวกแอปพลิเคชันทั้งหลายแอปช้อปปิ้งเพราะช่วงนี้รายจ่ายของคุณเยอะมากกับการใช้จ่าย เรื่องของการงานช่วงนี้ก็จะเหนื่อยเพราะงานเยอะแถมชีพจรลงเท้าต้องเดินทางบ่อยอีกด้วย แต่ขอให้คุณอดทนไว้เพราะอีกไม่นานก็จะดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักราบรื่นเป็นอย่างดีไม่มีปัญหาใด ๆ ส่วนคนโสดธุระหรือเหตุการณ์บางอย่างทำให้คุณต้องได้พบกับรักแบบงงๆ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ